บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนาคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่าน FC
ด้านโน้นก่อนเรื่องด้วยแดดมันจะออก เราต้อง
วันนี้ทีมงานมาฉาบฝั่งนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารดน้ำก่อน
เอาอันนี้นะตัดออกนะ ก็จะเอาหัวเอาชั่ว อันนี้คือการสระปลานะที่สาธิต ถ้าเราไปสระปลาเนี่ยต้องบอกเลยนะ หมดปูนกระบะนี้ก็หมดทรายนี้ก็จบแล้วเราเนาะ หมดแล้ววันนี้ มีโอกาสได้เนาะไม่หมดเลยเนาะ
เราใส่ได้เปล่า เห็นเยอะอย่าเอานะเว้ย
โอ้ย เลอะเสื้อแล้ว
เห็นเยอะ
พี่เอก
เห็นเยอะเหรอ
เสื้อใหม่ด้วยเนี่ย
ไม่รู้
เห็นเยอะก็มีประโยชน์นะตอนใหม่นะ
นิดเดียว
2-3 เมตร
ตัดทิ้งแต่ทิ้งหน่อยนะ
ได้อยู่
เนี่ยไอ้นี่เอาไปหินเนี่ย
เอา น้ำประหยัด
เออ
ใส่หลายยานมันบ่
มาเดี๋ยวรมเสียนะ ฉาบ มีตุกกวนใจ
นี่จอบคนละฟัง
โอ้แย่งบ่ได้เลย
ห้าม
นาที
ห้ามบ่ได้อุ้ย
เฮ้ย
มันมีคนละฝั่ง
เป็นไรวะไอ้นายกับไอ้กี้เป็นไรวะ
ไม่ได้ห้ามผมอยากได้อันเล็ก
เดี๋ยว
เจ้าอันยาวไปเลย
โอ้ เอาไหนล่ะ
คุณก็พยายามหันหน้าผมจะนอนตกปลีมันไม่กล้อง
ตอนนี้ก็เริ่มงานกันแล้วทุกท่านนะครับ
อ่ะกล้องนี่กล้อง ตอนนี้จ้ามาเลยนี่
ให้กับน้องเอสนะครับ
เดี๋ยวผมก็นอนรอนะ
ไม่รอช้านะครับ ไปตั้งพื้นตรงเนี่ยคุยหลายๆ
เรานอนรอแล้ว
วันนี้ชัดแต่เจียวเลยวัน กล้องวันนี้ชัดเลยนี่
เหรอใช่เห็นเจ้านอนชัดเลย
เออ ไม่วันนี้ผมพูดแค่มากเนี่ยผมขอร้องเถอะ
เพลงอะไรร้อง
พี่บ่าวปวดแขนนี่
พี่ว่าจะร้องเพลงอะไรขอร้องหน่อย
ขอร้องไห้ได้ไหม
หัวใจมันเกิน
หัวใจมันเกินจะทน รักจนกลืนน้ำตาไม่ลง
นี่แทบจะไม่ต้องใส่น้ำเลยนะนี่
ร้อง
สีปูกระเบื้องบ่เนี่ย
เด้อคือ
ฉาบ
ชาชา
กูขอให้เกียร์เลยถ่ายคลิปเก
อันนี้เป็น
คือกูขอให้
ใส่เนี่ย
ค่อยตุ่น แต่เอาอีกบอก
เอาอีกใส่เจนนะ ปูนยังมีอยู่
คือการผสมปูนของเราจะไม่มีว่าต้องกี่คู่กี่คู่ดูด้วยสายตา
มาฐาน
วัด นะมาตรฐาน
แบบมืออาชีพ
คือสายตาเราเนี่ยมันดีกว่า แบบใส่คู่อีก
พอก่อนได้
พอยัง
พอก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยว ให้ผมปล่อยน้ำใส่เลยไหม
เดี๋ยว
อันน้องอะไรแพทเหรอ
แพท
ไปลากสายยางมาแล้ว ไม่ต้องก็ได้มั้งใส่คุมาก็ได้มั้งเนาะ
ดำต้อง
เอาใส่คุมาลูก
ต้องไล่แล้ว น้ำบ่ไหลปานนั้น
เอาใส่คุนี่มา
ว่างคุสองคุก็ได้แต่บ้างนี่
นอนคุณนอนหลังนอน
เอามาสักสองคุนี่
ตัวครูตัวนี่เหรอนี่เหรอ
เนี่ยเอาคุนี่ไป
ตัวครู ไปยา
โอ้
พี่ช่วยเท่าในเลยเนี่ยอะตอนในมาอุดดุเนี่ย
เอ๊ จะตีลุง
อีกรอบป่ะ
เพื่อนลุงเราบอก
นี่ไง
เอาอีกไหม
จะตัวไอ้ได้ตัวไอ้
หรือว่าพอดี
แม่บุญปันไอไม่
ผมว่า
พอดีโกโกไลนะ
กินยัน 30 จบ
ฮะ
ต้องเชื่อโกโกไลเลยสิ
เลยทำไมเขาไปทำไมจะไปหลุดปัน
มันจับเลย
ไม่จบอยู่แล้ว
เอาคู่ใหญ่ๆเนาะหนูกะละมังหนูมาก็ได้นะมาวางไว้ตรงนี้นะ
ใส่น้ำมันโอเคแล้ว
แล้วก็เปิดน้ำใส่
เอาดันบ่ไปเลย
นี่ก็รอน้ำ
ดูโอเค
เหมือนจะได้แล้วนี่
เดี๋ยว
เข้าไปแล้ว
เดี๋ยว
เอาน้ำใส่นิดเดียวก็ได้แล้วนี่ วันนี้เราจะ
นกกาเลย กาคนกล้ามใหญ่เนาะ
ไปฉาบ
หืม
ด้านหลังใน FC
กล้ามใหญ่
เนื่องด้วย ด้านหลังเดี๋ยวแดดมันจะร้อน
ไม่ได้ใหญ่หรอกไขมัน
ไปเปิดน้ำเลยลูก
น้ำไหลอีบะ
น้ำไหลไฟสว่างอยู่นี่เนี่ย
น้ำและไฟวาง
นะก็
เทป จะปืนเพลงเลยกี
หนูอย่าเปิดเสียง
จะปืนเพลง
ดังลูก เปิดเบาๆหน่อย เปิดเบาๆ
ตู้เสียสมอง
เดี๋ยว
ตู้เสียสมอง
กี่ดิ
แค่ครับแค่แบบชิ้นเนี่ย
ครับ
เอาถอดเลย
อย่าเพิ่งถอดน้ำยังไม่ออกเลย
นะ
น้ำใส่ไหม
ยังบ่ไหล
เบานั้นหรือไหม
ยังมาไม่ถึง
มัน
เดี๋ยวรอก่อน
กำลังเดินทาง
ตอนนี้นะ FC เราก็จะเร่งฉาบให้มันเสร็จเนาะ
จะไม่เติมไม่ได้เลย
วันนี้งานฉาบน่าจะเสร็จเนาะ
ให้จะปันลุงหัวนะคะ
เพราะว่าเหลืออีก เสร็จหรือเปล่าวะวันนี้
ข้างในด้วยเหรอ
จะไม่น้ำไม่ได้เลย
ถ้าข้างในด้วยไม่เสร็จ
ออเดอร์อีก
วันนั้นเราฉาบวันเดียวเนาะ1 2 3 4 4แผงวัน
บ่ไหลบ่
เจอตุนก็ไม่รอนึง
นี้เรา 1
ในห้องก็มีสี่แผง
หืม
ไหนอีกคุยนะคุย
8 เนาะ
หมอ
คุยตีตัวครู
8 9 แผง
เอาได้เลย
10นะข้างนอกสอง
อันนี้ 4ใช่ไหมล่ะ
ตักน้ำเอาแท้
เออ ห้องละสี่
4
น้ำไม่ไหลนะครับ
เฮ้ยไม่ถึง4เลย
ไม่ได้
ตรงข้างหน้านี้ตรงฝั่งนี้หน่อยเดียวเนาะ ประมาณเกือบ5ประมาณเกือบ9
ไม่ไหวเราอ่ะ
ตักเอาไหม
น้ำอีก เดินไม่ได้
เลย
ไปตักเอาเลยลูก ตอนนี้ใน FC ทุกท่านนะเราก็ เดี๋ยวอะไรพี่บ่าวตาเยิ้มเลย โอ้พี่บ่าวนั้นไม่ธรรมดาสายตาเยิ้ม
กิน
มันน้ำไหลแล้ว
ไม่รู้ว่าแกเยิ้มอยู่ตลอดอะสายตาแกเหมือน
มาแล้วบะ
มันกำลังไหล
ใช่อ่ะ
ใช่เลย
โอเค
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาแล้วคลิปนี้มีหลักฐาน
อะไรเหรอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลเฮ้ย
ใส่ยางลืมปล่อยน้ำ ลืมเสียบ
อะไรวะเหงือกออกแล้วนะ
พี่บ่าวกินบัวลอยไข่หวานมาหรือเปล่าเนี่ย
ผมดูแล้วเหมือนเห็นลิ้นไก่อ่ะ
เฮ้ย
เออ
เอาแล้วอาปากเห็นลิ้นไก่เลย
อย่าสปูนเถอะสปูนเถอะไป
เฮ้ย กล้องเราค้างอีกแล้วไม่น่าเลย
ผมปวดแขนเนี่ย ปวดแขน ช่วยผมหน่อย
ทำไมไม่กินยา
ให้ใครช่วยเหรอ
กินยา กินยา
โอ้ดม
กินยามันไม่หายปวด มันหายเหนื่อยอยู่ มันไม่หายปวด
ในแฮกน้อยยันสเรทุกแปะติดเลย
สกวนลูกหลา ไอ้แม่อะไร
โอ้ย
แต่นี่เลย
หัวข้อน้องดังเลยไปไหน
เป็นลิงหรือเปล่า เป็นลิงหรือเปล่า
โอ้ เป็นลิงไหม
เฮ้ย ใส่เยอะไปเปล่า
ไอ้ระวังมันเลี้ยวไปเลย เจ็บร้อนเว้ย
ไม่เหลว
ยังใส่บอสขุเลย
เหรอ
มันโดนแดดมันก็แข็ง
นี่ได้หรือยังในโกไล
ยังบ่ได้
โทษ ประมาช่วย
อ่ะ งั้นใส่อีกโกไล
จะฉาบ จะฉาบเหรอ
เออ ฉาบมันต้องเหลวเหลว
เหลวดิ
โกไลได้อีกอยู่
ว่าแต่โหลดในการ์ตูนไหม
นั่นแหละ ใส่กระจึกกระจึกแบบนั้นแหละ เออ
พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวมันเกลียดรอ
ฉาบมันได้อยู่ น้ำ แต่ถ้า
น้ำเยอะมันก็ไม่ได้ โอ้ย กินน้ำปั่นเลย
พี่บ่าวเลี้ยงเนี่ย
เจอนี่กินน้ำ
ปั่น จะเจอน้ำปั่นนะ
มันเกียจ้างกูเนี่ยเด้
ยอด
10 บาท
แบบนี้ว่าพอไร ได้อยู่นะ
ถูกมาก 10 บาท
ได้อยู่เนาะนี่
ได้อยู่บ่ จักบูคือกัน
ได้ ได้
เอาสี่แก้วเนาะ
สี่แก้ว
เออ เอา ก็เอาอะไรเปล่า
เอา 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 เอา
เอา
เอา ไหนน้ำเยี่ยวเนาะ
เฮ้ย
น้ำเยี่ยวอยู่ของลุงเยี่ยวอยู่ของเบ็ดเยี่ยว
นี่อย่างย่างฝากผมซื้อมีแต่ใบพัน
อีกน้ำกาแฟ กาแฟนะ มีกาแฟปั่นนะ
มี
เออ กาแฟปั่นกว่า
แล้วก็เอาน้ำอะไร
เบ๊ก เออ
เอากาแฟปั่นคือกัน
ต้องใส่ก็เปล่า เออ ฝั่งนี้ยังไม่เปียกเลย เออ
ไอชานมนะ
เอา
เอาน้ำก่อน
ชา
พออยู่บ่ล่ะ
ชา 10 บาท ไปเลย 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 ไปเลย
เอาอีกไหม
ให้เจ้าอีกอยู่ ดีมากเลย ฉีดแรงๆ
พอไหม
พอก่อน
มาทางไหนปะละ
พอก่อน พอก่อน
ไปปิดเลยน้องปอน
ปิดอยู่ไหน
อยู่ตรงปลั๊กนะ
เสียบเอาบ่ เสียบได้บ่
ระบบเสียบ
ปลั๊กอยู่ไหน ฝั่งไหน
ปลั๊กอยู่ตรงปลั๊กอ่ะ
ไม่ มันปลั๊ก
มัน เออ ปลั๊กมันอยู่ตรงปลั๊กอ่ะ
เดี๋ยว 10 10 มา 10 นะ
อันนี้บอก
10
อยู่ไม่พูดไม่ห้องเลย
เดี๋ยว 10 10 ไปฟัง
จุก อันนั้น อันนี้
ว่าไง 10 เนี่ย เออ ว่า
จุก
เดี๋ยว เราเกรงในผู้ตรงนี้
เอา
อีตัวเท่าอีก
ไปถามคนเดียว
อีตัวเท่าอีก
รถแอมมีนางอีรถ
เออ
ข้างในสูงเหลือ
อีตัวบน
อยากเอารถ
ต่อเลือดต่อเราเลือดแล้วต่อ
อันนี้คือพี่บ่าวจ่ายหนี้ผมใช่ไหม
เลี้ยงแล้ว
โอ้ เลี้ยงบอก โอเคจ้ะ
โอเคครับผมครับ รอครับ สวัสดีครับ
นี่ก็ส่วนนี้